สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับเกม Marvel Snap หรือ Snap อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็อยู่กับผมนะครับ gamer clas C อีกแล้วครับ วันนี้ก็มาเล่นเกมนี้หน่อยแล้วกันนะครับผมหลังจากที่เล่นเกม Cooking Papa Star ไปนะครับ ก็มาลงเกมนี้กันบ้างนะครับผมนะก็ผมก็กะว่ายังหาเกมที่จะเอามาเล่นยังไม่ได้งั้นก็เลยทำแค่สองเกมไปก่อนนั่นก็คือเกมนี้กับไอเกมทำอาหารนะครับ ก็ตามจริงนะครับ อยากจะทำอยากจะทำเกมอื่นแต่ไม่รู้จะทำเกมอะไรนะผมนะ ผมว่าจะทำเกมไอ้นี่ว่าจะทำเกม Stardew นะผมนะ ทุกท่านว่าไงครับผมอยากจะเห็นผมเล่นไหม แต่ว่าผมเล่นเล่นไปแล้วนะไอไอ Stardew ผมมาเคยเคยเล่นไปแล้ว แต่ถ้าผมจะกลับมาเล่นแล้วก็ทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยผมกะว่าผมจะเริ่มเล่นใหม่หมดเลย จะเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะผมตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อยากเห็นผมเล่นไหมถ้าอยากเล่นถ้าอยากเห็นผมเล่นก็ช่วยๆคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมมาเรามาเริ่มเล่นกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ กดค้นหากันเลยนะครับ โอเคเจอแล้วนะครับ เล่นกันเลยนะครับผม เกมนี้เล่นง่ายๆครับ สบายๆชิวๆผมว่าจะไปชวนเพื่อนมาเล่นอยู่นะไม่รู้แม่งจะเล่นด้วยหรือเปล่าไม่ต้องอะไรครับ เกมนี้ก็เบาๆครับวอชิงตันดีซีนะครับผมสถานที่แรก โอเคผมเอาตรงนี้ก่อนเลย <laughs> แม่งบวกทั้งสามพลัง โอเคจบ turn ไปนะครับ จบ turn ไปมาดูฝั่งตรงข้ามนะว่าฝั่งตรงข้ามจะเอายังไง จะชิงเฮ้ยมันไม่เอาวอชิงตันเว้ยแสดงว่าไอ้ตรงกลางนี่น่าจะแสดงว่าตรงกลางน่าจะเป็นสถานที่ที่ที่เปิดมาเป็นเฮ้ยอะไรอ่ะเชดเพิ่มครับทีเล็กเฮ้ยไม่ใช่ raptor อ่านเป็นทีเล็กเฉยเลยเพิ่มการ raptor ครับสองใบโอ้โหก็ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมนะเพราะว่ามันทำให้เสียเสียพื้นที่ในการลงการ์ดนะผมลงเป็นโคโลซัสไปเลยนะครับผมนะพื้นที่ตรงนี้ผมขอละกันนะครับวอชิงตันดีซีเนาะสถานที่ที่สามคืออะไรต้องมาดูกันนะครับสถานที่ที่สามคือ Danger Room การ์ดทุกใบที่ลงที่นี่มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถูกทำลายโอเคโอ้โหก็ก็ยังไงดีอ่าผมเอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าผมขอเอาวอชิงตันดีซีไว้ก่อนนะครับผมส่วนพื้นที่อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ มัวแต่ เน้นๆอยู่พื้นที่เดียวนี่พวกเปิดมานี่ผมก็แย่นะครับ เอาอ่าอ่าผมลง เฮ้ยผม อ่าผมผมลงตรงนี้ไปอ่ะ ห้าหกเจ็ดโอเคผมผมได้เจ็ดนะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงกลางผมได้เจ็ดแต้มนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งเขาว่าเขาจะลงยังไงนะครับ เขายังมีโอกาสอยู่นะเขายังมีโอกาสที่จะชิงคะแนนได้อยู่นะครับ แปดเฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวว่ะ สวยละตรงกลางผมผมว่าผมไม่ผมผมไม่ไหวละ ผมเปลี่ยนดีกว่านะครับ เฮ้ยมันจะจบเธอแล้วด้วยปัญหา ผมต้องผมต้องรีบผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างละตรงนู้นมันเจ็ดตรงนี้ ตรงนี้มันแค่ห้า สวยละไอการแรปเตอร์นี่มัน มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ เฮ้ยโอ้โห มันเหลือ ผมจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยผมจะไหวไหม เดอะฮักไปเลยเหรอ เอาเดอะฮักก็เดอะฮักนะครับ ลงเป็นไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยฉิวเฉียดมากเลยนะครับ ก็ฉิวเฉียดฉิวเฉียดดีนะครับผมโอเค อัปเกรดไอรอนแมนไปก่อนนะครับ นี่ก็ถือว่าฉิวเฉียดนะครับ โอเคเรามาเปิดการลึกลับกันนะครับได้เป็น อาร์เมอร์นะครับผมอาร์เมอร์คือตัวอะไร เอาแล้ว เมื่อกี้ภาพยังไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ ผมว่าผมลองเปลี่ยน deck เล่นดีกว่าเอา deck สองมาเล่นเนาะ deck สองผมก็ไม่รู้ผมจัดอะไรไปนะ ผมก็จัดไป <laughs> จัดจัดไปมั่วๆนะครับผมนะ จัดไปมั่วๆนะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้สิผมผมจัดไว้ตั้งแต่นานแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เด็กสองผมโอ้ย เฮ้ยอะไรฮะ อย่างนี้ผมก็จะแย่ดิอย่างเงี้ย โอ้เปิดมาก็มีแต่การ์ดโหดๆขึ้นมือนะผม <laughs> แต่แต่ค่าพลังนี่ผมไม่ไม่พอนะครับค่าพลังการเรียกเนี่ยทำไงดีเนี่ย สุ่มการ์ดเพิ่มโอ้ทำไงดีอ่าผมต้องลงฮอกอายแล้วนะครับ ต้องลงไว้ก่อนเนาะ ชาโดว์แลนด์นี่ผมผมว่าผม ผมว่าผมไม่อยากได้นะครับ โอ้โหแต่เขาก็มีสามแต้มนะ หลัง turn ห้านะครับผมนำการ์ดหนึ่งใบจากมือแต่ละฝ่ายลงมาที่นี่ ผมลงเอ้ยผมลงตัวนี้ไปดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่าเนาะ เมดูซ่า
Avengers! Assemble.
โอเคมา ช็อกเกอร์ขึ้นมือนะผม ช็อกเกอร์นี่ มีความสามารถอะไรคือระเบิดเงี้ยหรอ เฮ้ยนี่อันนี้อันนี้ก็น่าจะดีอยู่นะครับอ่าลงตรงนี้ไป ไม่รู้ว่าเขาจะลงมาในรูปแบบไหนเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห การ์ดเขาดูทรงน่าจะน่าจะเอาเรื่องนะครับ โอ้โหแล้วใกล้จะจบ turn มากเลยตอนนี้ผมยังไม่มีแต้มเลยนะเนี่ย ผมจะแพ้หรือ เอ็กเมนเนาะ ผมลงตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าโอ้โหด็อกเตอร์สเตนโอ้ย ย้ายการ์ดนะครับผมย้ายการ์ดได้นะ จะไหวไหม จะไหวไหมครับต้องต้องมาดูเนาะ มา อ้าวมันสุ่มตัวนี้ลงไปช็อกเกอร์ อู้มันสุ่มเฮ้ยอู้มันสุ่มฝั่งนู้นมาแบบโหดมาก ผมจะไหวไหม ตรงนี้เป็นสิบเหรอ ตรงนี้สิบตรงนี้สิบเอ็ด เออเฮ้ยผมมีการ์ดธานอสตอนไหนวะเนี่ย สับการ์ด ผมว่าผมลงแบบนี้ไปดีกว่านะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะน่าจะแพ้นะครับใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแค่สิบสองอันนี้สิบสาม อันนี้เป็นสิบหก อันนี้แค่สิบสอง ผมว่าผมน่าจะแพ้ ใช่ปะ เฮ้ย
Got him!
เฮ้ยโอ้โห เออจริงด้วยผมแพ้จริงว่ะโอ้ ไม่น่าเลย ถือว่าการวางแผนไม่ดีนะครับ เกมนี้ก็ต้องวางแผนดีๆหน่อยนะครับผมนะว่าจะลงแบบไหนนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เลขสอง ไม่ค่อย work นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปแก้แก้ไขเนาะ เดี๋ยวเอา deck หนึ่งมาเล่นแล้วกันนะครับ โอ้ย เปิดมาก็เอาแต่ตัว เอา เอาแต่ตัวอะไรขึ้นมือให้เนี่ย ลบสามเลยนะครับผม ลบสามแต้มเลยนะ ถ้าจะลงพื้นที่ตรงนี้แนะนำว่าให้มีพลังอย่างน้อยเกินสามขึ้นไป อย่างน้อยสักหกเนี่ย สักหกหรือสักเจ็ดสักแปดเนี่ยกำลังดี ตรงนี้ผมได้อะไรอ่ะ การ์ด ที่ใช้สี่ห้าหก Energy ไม่สามารถลง เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่สามารถลงได้ด้วยนะครับ อ่ะผมยอมลงไปเลย อ่ะ ให้มันติดลบ มันจะเป็นแผนที่โง่ไหมเนี่ย ตรงนี้เป็นห้าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้ลบ โดนลบ ลบไปนะครับ ลบไปแล้วผมอาจจะได้ อาจจะได้แต้มมา ใช่ไหม มันใช่อย่างนั้นจริงๆเหรอ ใช่ปะ
Avengers! Assemble.
ใช่ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ผม โอ้ย ผมเดาผิด ผมเดาผิดสวยแล้ว ทำให้เขาแบบ ได้แต้มเฉยเลย ผมว่าไม่ดีแล้วตอนนี้ ผม ผมว่าผมแย่แล้วตอนนี้ ฝั่งเขาคือ คือสิบแล้วด้วยนะครับ เฮ้ย ผม นี่ผิดไป โอ้ แล้วทำให้เขาแบบ ตัวนี้แค่หกเองนะครับ ไม่ ไม่น่าไหว อ่า ผมขึ้นมาสิบเท่า อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมจะไหวหรือเปล่า เอาผมลงไอรอนแมนไปเลย เอาวัดใจไปเลยนะครับ ตรงนี้
I am
อ่า
Iron Man.
ยี่สิบนะครับ เขาสิบหกเนาะ สิบหก สิบเจ็ด มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะลงโอดินไปเลยดีป่าวะ โอดินมันแปดเนาะ ถ้าผมลงตัวนี้ไป ก็จะเป็นเก้า เป็นเก้า แล้วก็ เป็นสิบสอง เอาผมลงโอดินไปเลย วัดใจไปเลย ได้ไหม เอามันลงไม่ได้นี่หว่าลืม เอามาผมวัดใจไปเลย เอาชนะเฉย คือยังไงอ่ะ อ๋อฝ่ายตรงข้ามก็กดยอมแพ้ไปแล้ว The Hulk The Hulk นะครับผม ยังไม่ได้อัปเกรด ยังอัพไม่ได้นะครับ มันก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เกมนี้ก็ถือว่าดีนะผม ทำให้เรารู้จักการวางแผนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผม อยากจะรู้ว่าถ้าผมจะซื้อการ์ดพวกนี้นี่ผมต้องเติมใช่ไหม โอ้โห ต้องเติมนะครับ เอาอัพสักหน่อยแล้วกันนะครับ การ์ดพวกเนี้ย กลายเป็น สาม ดี นะครับ รับมาครับผม ยี่สิบห้า อัพปีกแล้วกันครับ ไม่รู้อัพแล้วได้อะไรเนาะ ได้ความแรงใช่ไหมเอ่ย บวกปีกครับผม การลึกลับนะครับ ได้การอะไรเอ่ย ได้เบรดนะครับ โคโลซัสนะครับ อัพไปอีกนะครับ กลายเป็น epic อ๋อ คือยิ่ง ยิ่งเราอัพคือแบบเหมือนการ์ดมันจะมีความแบบ rare ขึ้นอย่างนี้ใช่ปะ โอ้ก็ ก็ถือว่าดีเนาะ ผมได้ Iron Fist มานะครับ โอเค ก็ถือว่าไม่เลวนะครับเกมนี้ สนุกดีนะครับ การ์ดก็มีเยอะแยะนะครับผมนะ แต่ผมเองก็ไม่รู้จะจัดอะไรเข้า deck ดีนะครับผมนะการ์ดพวกนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับนี่ ไอตัว ไอตัวนี้ก็ ไอตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะ White Tiger เนี่ย มันแบบสามารถเรียกการ์ดอีกใบออกมาได้นะ ผมว่าผมจะลองใส่เข้าไปใน deck ดูนะครับอืม อีกสตาร์หนึ่งกันเนาะ ไปะ อีกสตาร์หนึ่ง ส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวไปกินข้าวนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วเนาะ เดี๋ยวผมต้องกินยาอีกนะครับอืม ตานี่ก็ดีหน่อยนะครับ มีการ์ดพอที่จะให้เลือกวางได้ ผมเอาตรงนี้ละกัน ไม่รู้ว่าได้อะไร แต่ก็วางไปก่อน สุ่มๆวางไปก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ หลังจากที่คุณลงการ์ดที่นี่เพิ่มการ์ดก๊อปปี้ในมือฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ อ๋อ คือมันจะเพิ่มการ์ดการก๊อปปี้ใช่ปะ ผมลงตัวนี้เลยดีกว่า turn สามแล้วนะ ไวเหมือนกันนะครับ ผมลงตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผม อ่าแล้วมันลงไม่ได้ด้วย monster โอ้เพิ่ม monster ด้วยโอ้พลังทั้งเก้า โหดมาก อืม เอามา โอเคมา ลงไปอีกครับ ตอนนี้ผมมีโอดินนะผม ที่น่าจะเทพที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ที่ขึ้นมาในมือนะครับ นอกจากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรอีกโอ้โห ลงไปเรียบร้อย
Opponent snapped.
ผมจะลงไอรอนแมนไปเลยดีไหม ไอรอนแมนไปเลยดีกว่าครับ ตรงนี้
I am Iron Man.
โอ้โหไอรอนแมนเหมือนกันด้วย
I am Iron Man.
สงสัยจะเห็นว่า ฝั่งนี้ผมไม่สามารถเอาคืนได้แล้วนะครับ ถ้าผมลงโอดินไปก็จะแค่สิบแปดน้อยตรงเนี้ย ผมลงโอดินไปตรงนี้เลยดีไหม ลงโอดินไป อ้าว ลงโอดินไปเลยก็ได้นะครับ โอเคครับผม ก็ถือว่าผมก็ยังชนะอยู่เนาะ แหมถ้าผมไม่ลงโอดินตรงนี้ผมว่าผมก็น่าจะมีโอกาสแพ้นะครับ โอเค ก็ งั้นก็คงจะต้องหยุดเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะ ก็ เกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดไปเล่น ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับผมนะ ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แต่ถ้าเกิดว่า take care ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ผมก็จะพยายามลงให้มันบ่อยขึ้นนะครับผม ไปแล้วครับ